มีจุดนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ ที่พอจะเล่นน้ำได้เนาะตรงนี้นั่งแช่แบบชิลๆเลยเนาะ นี่น้ำเย็นมาก ที่นี่น้ำใสแล้วก็สะอาดมากๆค่ะ เนี่ยค่ะเจอ เอฟ ซี มาจากปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะเออ
นี่ปลายปีกทอด กำลังจะเหลืองค่ะ
เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งกระทะนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Luckjeab pha theiyw อีกตามเคยนะคะ ไปทุกที่ที่มีทางค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่ณวนานะคะ ใครที่มองเห็น background นี้ก็จะนึกถึงทันทีเลยว่าณวนาชะอมแก่งคอยสระบุรีนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาแคมป์เพื่อจะอัปเดตสถานการณ์น้ำบรรยากาศรวมๆของลานนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ ได้ข่าวว่า ฝนตกทุกวันเลย เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันค่ะ ว้าว มี น้ำเปลี่ยนไปนะคะ ทุกคนจากที่เรามาเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเนาะ ก่อนหน้านี้ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำลึกๆ ตอนนี้ รู้สึกว่าจะเป็น ลานหินกว้างแล้วก็เป็นน้ำไหลแบบ เด็กๆเล่นได้นั่งแช่ฟินเลยค่ะ สังเกตดูน้ำจะน้อยกว่าทุกปี ค่ะวันนี้จะเดินทางมาถึงช้านะคะบ่ายสองครึ่งนี่ถือว่าช้านะคะ ซึ่งเดินทางมาวันศุกร์เนาะก็เลยไม่รีบลานก็แบบว่าไม่เต็มเท่าไหร่นะ แต่ก็เยอะนะคะ เราเลือกกลางตรงนี้ค่ะ เราที่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะลงของตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงของแล้วก็ จัดเต็นท์แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะระหว่างที่เราขับรถมาเนาะด้านทางเข้าฝนตกทีนี้พอมาถึงณวนาฝนไม่ตกนะคะเป็นใจมากให้เราลงของแล้วแต่ว่าเราไม่ชะล่าใจนะคะได้ยินเสียงคลื่มคลื่มคลื่มมาต้องรีบนะคะต้องรีบกางเต็นท์ให้เสร็จก่อนที่น้องฝนจะมาเนาะ นี่เราก็เลยต้องรีบทำเวลานิดนึง ค่ะตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะบ่ายสามครึ่งเป็นประวัติการเลยกางเต็นท์เร็วมาก เพราะว่าเมื่อกี้ฟ้ามาร้องขู่ก็เลยต้องรีบกางเร็วเนาะ เดี๋ยวจะพากันไปเล่นน้ำแล้วค่ะ น้ำที่นี่นะคะ ความเปลี่ยนแปลงของน้ำที่นี่ก็คือจากที่เคยมีบ่อสามเมตรเนาะเจอพายุพายุอะไรนะหลายลูกเลยพายุรอบที่แล้ว สองสามลูกเนาะ ทำให้ บ่อน้ำที่นี่ ตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็น้ำก็เลยเป็นน้ำเล่นสำหรับเด็กซะมากกว่า แล้วก็ ช่วงนี้ดูดิเจ๊บมาก็ยังเจอฝนนะคะนู้นดูดิ จะถึงเราแล้วนะคะพอดีเรากางเต็นท์เสร็จเจ๊บก็เลยรีบพาทุกคนเดินดูลานก่อนเนาะก่อนที่ฝนจะมาแล้วเราจะไม่ได้ดูลานกัน ส่วนลานนะคะก็ยังเหมือนเดิมเนาะ นี่หญ้าเขียวเหมือนเดิมหนานุ่มเหมือนเดิมนะคะลานสะอาดกว้าง ห้องน้ำ อยู่ฝั่งนู้นนะคะติดกับจุดเช็คอินค่ะวันนี้ค่อนข้างเยอะนะคะชาวแคมป์เยอะพอสมควรซึ่งเป็นวันศุกร์นะคะไม่ใช่วันหยุดยาวเนาะ นู่นกว้างไปถึงทางลงมาเลยค่ะโซนที่ที่นี่รองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคนโอ้ยเสียงฟ้า นะคะ นู่นเห็นไหมหมอกอาจจะมองไม่เห็นเนาะในเลนแต่ว่าตาเปล่าเห็นหมอกขึ้นแล้วนะคะฝั่งนู้นฝั่งน้ำตกโกรกอีโดกเนาะส่วนเราได้อยู่มุมนี้ มาพอดีเลยได้มุมนี้ใกล้ๆกับท่าน้ำ ช่วงนี้ฤดูน้ำฤดูพายุก็ไม่อยากจะไปอยู่ใกล้เท่าไหร่ก็เลยขึ้นมาอยู่ด้านบนเนาะ เดี๋ยวเราพาไปดู น้ำกันว่าน่าเล่นขนาดไหน ค่ะอยากจะพามาดูด้านขวามือของลานนะคะท้ายสุดเลยนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นคาร์แคมป์ซะส่วนมากเนาะโซนนี้สามารถจอดได้ตลอดแนวเลยนะคะเดี๋ยวพาไปดูน้ำ ฝั่งนี้นะคะ ท้ายสุดของลานนะดูสิ ทุกคนตรงนี้ก็สามารถกางได้นะถ้าใครจะกางติดชายน้ำจริงๆเลยดูน้ำวันนี้นะคะ พายุทิ้งช่วงมา สามสี่ วันนะคะน้ำก็จะประมาณนี้เนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเริ่มปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะน้ำที่ชะอมก็จะประมาณนี้นะคะ น้ำที่ชะอมจะมีฤดูกาลตั้งแต่เดือนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลานะคะซึ่งตอนนี้เรามาปลายตุลากลางๆตุลาก็น้ำค่อนข้างจะน้อยแล้วเพราะพายุผ่านไปแล้วนะคะนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ น้ำก็จะนั่งเล่นได้แช่ขาได้แช่เท้าได้ก็ยังเย็นสดชื่นเหมือนเดิมนะคะสามารถเล่นได้แต่ไม่สามารถโดดได้เท่านั้นเองค่ะ เนี่ยค่ะถัดจากคาแคมป์จอดนะคะก็จะเป็นลานที่เรากางอยู่นะคะซึ่งกว้างมากๆเลยค่ะนี่ ชิลนะคะลานนี้ร่มรื่นก็จะมีต้น ต้นตะคูนะคะอยู่จำนวนมากเลยค่ะทุกคนแต่ถ้าใครที่กางระวังด้วยนะคะลูกเขาจะหล่นลงมาเนาะ ถ้าช่วงที่ลมแรงๆ นี่ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นริมน้ำเหมือนกัน ก็ยังเล่นน้ำได้อยู่นะคะเพราะว่าน้ำยังมีให้แช่เท้าอยู่ แต่ก็อีกสักพักหนึ่งก็เข้าสู่ฤดูหนาวก็จะได้อากาศที่เย็นสบายน้ำก็เริ่มลดน้อยลงนะคะ ส่วนซ้ายมือของลานนะคะ นี่น้ำตรงนี้ยังมีเยอะอยู่นะคะยังเล่นได้อยู่นี่ตรงนี้ยังมีน้ำตกให้เราเล่นอยู่นะนั่งแช่เท้าเนาะ ยังนั่งแช่ได้อยู่นะคะตรงนี้ ยาวไปถึงนู่นเลย พอมาดูบ่อนี้สิ บ่อนี้มันหายลึกไปแล้ว นี่ไงยังได้อยู่ บ่อนี้มันยังตื้นลงมาหน่อยตรงนี้แช่น้ำได้ประมาณสักเมตรหนึ่งนะคะตรงนี้ยังเล่นได้อยู่เนาะเย็นฉ่ำๆเลยตรงนี้น้ำยังฉ่ำอยู่นะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มจะลงแล้วนะคะสี่โมงเราน่าจะไม่รอดหรอกวันนี้ จุดเช็คอินนะคะมาถึงให้เรามาเช็คอินตรงนี้นะคะแจ้งเลขที่ที่เราจองไว้ได้เลยนะคะส่วน Wi-Fi ที่นี่มีให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตใช้ได้เฉพาะ เอ ไอ เอส นะคะส่วน True ก็จะอ่อนนิดนึงรหัส Wi-Fi เขาก็มีไว้ให้นะคะถัดจากจุดเช็คอินมาก็เป็นห้องน้ำแล้วก็จุดล้างภาชนะอยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าห้องน้ำก่อนทุกคนที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นี่ว้าวมากๆดูสิ ยิ่งตอนกลางคืนนะคะที่นี่ห้องน้ำเปิดไฟได้สวยงามมากหลายๆคนก็จะมาถ่ายรูปเซลฟี่คู่กับห้องน้ำของณวนานะคะเป็นจุดขายของร้านนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็จะมีม้านั่งให้รอนั่งชิลเวลามาอาบน้ำนั่งรอสมาชิกเนาะที่มาด้วยกัน มีซุ้มเล็กๆอยู่ด้านหน้าเนาะ ให้เราถ่ายรูปเซลฟี่ เนี่ยค่ะน่ารักค่ะ มีป้ายไฟอยู่ตรงนี้ที่นี่นะคะตอนกลางคืนลานที่นี่อบอุ่นมากๆแล้วก็น่ารักมากๆเดี๋ยวเราจะมาให้ดูบรรยากาศตอนกลางคืนอีกครั้งหนึ่งเนาะตอนนี้จะพามาดูบรรยากาศยามเย็นก่อนฝนตกดูสิ ส่วนลานถัดไปจากห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งค่อนข้าง ไพรเวท เลยทีเดียวโซนนี้นะคะใครชอบความเงียบสงบให้มาอยู่โซนนี้ได้เลยนะคะ ห้องน้ำก็จะแยกชายหญิงเนาะทุกคน ห้องน้ำเขากว้างมากๆยาวมากๆเลย แยกชายแยกหญิงนะคะ แยกห้องอาบน้ำกับห้องชักโครก ห้องสุขภัณฑ์แยกกันสองฝั่งให้เปลี่ยนรองเท้าด้วยเช่นกันค่ะด้านหลังจะเป็นโซนจอดรถแล้วก็จุดทิ้งขยะนะคะด้านหลัง เดี๋ยวเรามาดูลานฝั่งนี้นะคะ นี่ลานฝั่งนี้ก็ ไพรเวท มากๆเช่นกันเนาะใครที่ชอบความสงบ อยู่เงียบๆให้มาโซนนี้เลยค่ะ ฝั่งซ้ายมือของทางเข้ามานะคะโซนนี้พื้นเรียบหญ้าหนานุ่มเช่นกันนะคะสามารถจอดรถ drop ของได้ง่ายๆเลยนะคะใกล้ๆจอดริมถนนแล้วก็ drop ของได้เลย เนี่ยค่ะเจอ เอฟ ซี มาจากปทุมธานีนะคะวันนี้นะคะเออ <laughs> นี่ดูรีวิวเต็นท์มาใช้ทนมากบอกเลยว่า วี สิบสาม ใช้ดีมากแล้วก็ทนมากอันนี้ได้อีกหลายปี <laughs> อันนี้เพิ่งมาคืนแรกเหมือนกันนะคะแล้วตัวนั้น วี หก ป่ะ อ่า วี หก ตัวน้อง นี่หลานกำลังอยากได้เลย วี หก จะให้มาดูสักหน่อยว่าเป็นไงใช่กำลังเหมาะสองคนเนาะน่ารักกางง่าย เมื่อคืนพี่มาจากวัฒนา ปากช่อง แล้วมานี่พรุ่งนี้น่าจะเจ็ดพด ไม่ชอบอยู่ที่เดียวสองคืนชอบเคลื่อนที่ไว
ไอ้นี่แม่ของผมเยอะผมเก็บ
ต่อให้พี่เหนื่อยขนาดไหนพี่ก็ไม่ เหมือนมันอยู่ซ้ำแต่ถ้านานๆแล้วนี่วันนั้นวันนามาแล้วนะแต่ก็ยังมาอีกอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าสองคืนไม่เอา ไปค่ะเดี๋ยวเราไปต่อคุยกับ เอฟ ซี นานไปหน่อย <laughs> ถูกใจถูกคอเนี่ยค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นลานฝั่งทางขวามือที่เราเข้ามานะวันนี้ก็มีอยู่หลายเต็นท์เหมือนกันนะคะฝั่งโน้น มีอยู่สองสามเต็นท์นะคะ นี่บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะบรรยากาศฝนจะลงทุกคนมาลุ้นกันว่าวันนี้จะเจอฝนขนาดไหนนะคะ เออไม่รอดแน่ๆลงแล้วไป เดี๋ยวเรามาดู นี่ อ้าว ไม่ไปเล่นน้ำเหรอ คอปเตอร์ไม่ตื่นเหรอ นู่นเจอ เอฟ ซี เล่นน้ำกันค่ะทุกคน ตอนนี้ชะอมยังมีน้ำให้เราเล่นอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ น้ำเย็นสบายมาก แบบนี้ก็ชอบนะคะ คือนั่งแช่เท้าได้ ไม่อยากโดดนะคะ บางครั้งลึกเกินไปเราก็ไม่อยากจะลงเนาะ อย่างนี้นั่งแช่เท้าแบบฟินๆเลย ใครที่ชอบน้ำน้อยๆ นั่งแช่เท้าแบบเย็นๆชิลๆแบบนี้เนาะ ใครที่ชอบ บรรยากาศน้ำประมาณนี้ก็มาช่วงนี้ได้เลยนะคะ ยังมีน้ำให้เราเล่นอยู่นะคะ ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวเราจะได้ทั้งน้ำและอากาศนะคะ อากาศที่นี่ดีมากๆค่ะ บ่อนู้นยังลึกอยู่ไหมลองวัดระดับน้ำนี้ ประมาณแปดสิบเซนค่ะทุกคน ยังนอนเล่นได้อยู่นะคะ ยังนอนแช่ได้ก็คือน้ำเย็นแล้วก็ใสมากๆนะคะชะอม แต่ว่าที่นี่คือน้ำบริสุทธิ์มากๆ น้ำใสมากๆนะคะ <laughs> แต่ก็ยังเล่นได้อยู่เนาะ นั่งแช่ชิลๆได้อยู่ค่ะทุกคน <laughs> ยัง ยังมีน้ำให้เราเล่นชื่นใจอยู่นะคะ แล้วมาเล่นน้ำช่วงกลางวันอากาศร้อนๆ พอตกเย็นอากาศก็จะเริ่มหนาวแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ยังเล่นได้อยู่ บรรยากาศยังดีอยู่ค่ะ มีจุดนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ ที่พอจะเล่นน้ำได้เนาะ ตรงนี้นั่งแช่แบบชิลๆเลยเนาะ นี่น้ำเย็นมาก ที่นี่น้ำใสและก็สะอาดมากๆค่ะ ใช่ บรรยากาศเย็นๆที่นี่นะคะ หนึ่ง ทุกเต็นท์ก็ต่างพากัน ดื่มด่ำธรรมชาติพร้อมกับทานอาหารเนาะ วันนี้เต็นท์เรา ออเดิร์ฟไปก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่งทานตอนบ่ายมา นี่ เฟรนช์ฟรายค่ะ เฟรนช์ฟรายให้คอปเตอร์
เธอชิมว่า
เป็นไง ฟันเป็นไง
ร้อนๆอร่อยค่ะ
ร้อนๆหรือว่ารสเกลือความ
ร้อน
ทอดร้อนๆเลยนะคะ นี่น่าทานมาก นี่ค่ะ เป็นไฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟเย็นๆก็เมนูอะไร จะทอดไก่แล้วก็เมนูดาดกระทะเนาะวันนี้หนีไม่พ้นเหมือนกันค่ะ ง่ายๆ บรรยากาศที่นี่อบอุ่นนะคะตอนกลางคืนเขามีไฟ ระหว่างลานแต่ละลานเนาะเขาติดไฟประดับสวยงามค่ะแล้วก็รวมกับไฟของนักท่องเที่ยวแต่ละเต็นท์ก็คือ
ห่อละสิบบาท
เป็นสี warm ๆสีอบอุ่นค่ะที่นี่อบอุ่นมาก
นี่จะสั่งเนี่ยสองชิ้น อันนี้ชิ้นละยี่สิบบาท
แต่อากาศเย็นนะคะ
ชิ้นเดียว
เออก็นั่นแหละ
บรรยากาศอบอุ่นแต่อากาศเย็นค่ะ
ชิ้นละสี่สิบบาทแก้วสองชิ้น
อะไรเราอยู่ไหน
ปลายฝนต้นหนาวแล้วเนาะเราก็จะได้อากาศแบบฟิน
ไม่รู้ให้หยิบ ตัดตัดให้แค่นี้เลยบอก
ทั้งหมดแปดสิบ
ๆถูกแล
เออ้
ว
แปลว่า
รับรอบรับรอบรับรอบต้มหมูแดดเดียว
นี่ไก่ทอดของเรานะคะวันนี้ นี่นี่ปลายปีกทอด กำลังจะเหลืองค่ะคอปเตอร์เหมาวันนี้เหมา เนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งกระทะนะคะหนึ่งหม้ออ่ะคอปเตอร์ น้ำจิ้มไก่มีนะ ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ ลองท้องไปก่อน
เป็นไง
เฮ้ย
ไก่ยังไม่ทอด
อร่อยมาก เฮ้ยกรอบอะ กรอบไหม
กินไก่ จิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มแม่ประนอมนะคะ ไปไหนเราก็ขาดไม่ได้เราจะมีขวดเล็ก
อืม
แบบนี้นะคะ
โคตรอร่อยเลยครับ เนื้อนุ่มๆ ละลายในปากครับ
ออเดิร์ฟเสร็จจัดหนักเลยค่ะหมูดาด เป็นเมนูโปรดนะคะ อือหือ ไก่ร้อนๆนะคะ พอดีเราได้ข้าวเหนียวมาจาก ปากทางเราก็เลยไม่ต้องหุงข้าวนะมื้อนี้ กินข้าวเหนียว กับหมูดาด ทานด้วยกันนะคะ บรรยากาศดีๆ เย็นๆ ที่นี่ก็อากาศใช้ได้เลย ปลายฝนต้นหนาวเนาะ สวัสดีตอนเช้านะคะณวนาวันนี้ ตื่นสายนิดนึงเนาะอากาศดีก็เลยนอนชิลไปนิดนึง เนี่ยค่ะ ข้าวเช้าเนาะ ไข่เจียวข้าวโพด หวานหวาน ข้าวโพดอ่อนๆ
ข้าวโพดได้มาจากไหนครับเนี่ย
ชะอมค่ะปากทางเข้า ข้าวโพดหวานมาก เมื่อคืนเราก็กินชาบูเนาะไม่ได้กินข้าวมื้อก่อนก็ไม่ได้กินข้าวนี่ หุงข้าวสวยๆเลย แล้วก็อาหารเช้านะคะ ผัดพริกเผา
ผัดพริกเผาอะไรครับเนี่ย
แคบหมูเปลวหมูแคบหมู
ก็
แล้วก็ผักบุ้งไฟแดงนะคะ สามอย่างพอเนาะเพื่อจะได้ไปอีกทริปหนึ่งจะได้มีแรงไปกางเต็นท์ค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะอยู่ชะอมกันแบบ อีกคืนหนึ่งนะแต่เรายังหาร้านไม่ได้เลย วัดดวงนะคะวันนี้ว่าจะได้ไปที่ไหน เดี๋ยวไปหาข้างหน้า อุ้ยไข่น่ากินมาก สำหรับณวนานะคะเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เต็มนะคะสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดเรามาวันที่สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดวันศุกร์ ก็ยังพอได้อยู่แต่สิบแปดเต็มนะคะที่นี่ เราก็เลยต้องไปอีกที่หนึ่งบรรยากาศดีๆนะคะตอนนี้เริ่มหนาวแล้วนะคะเมื่อคืนเริ่มอากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะแต่น้ำเขาก็ลดน้อยลงนะคะ เอ่อใครจะมายังมาได้อยู่นะคะสำหรับเล่นน้ำประมาณเดือนหนึ่งเนาะแต่ถ้ามาอากาศเย็นๆก็ได้ยัน ปีใหม่ได้เลยค่ะ ที่นี่ยังอากาศดีเหมือนเดิมส่วน อี พี นี้นะเดี๋ยวจะทานข้าวเสร็จก็จะเดินทางไปอีกแคมป์หนึ่ง ก็ เจอกัน อี พี ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย